ห้องแล็บ AtmosphereSKY ตอน สาม อัตราการกรองอากาศสะอาด อัตราการกรองอากาศสะอาด Clean Air Delivery Rate CADR คือปริมาตรของอากาศสะอาดที่ผ่านการกรองจากเครื่องกรองอากาศต่อหนึ่งช่วงเวลา AtmosphereSKY มีอัตราการกรองอากาศสะอาดได้ถึง แปดจุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อนาที หรือ สามร้อย ลูกบาศก์ฟุตต่อนาที ซึ่งได้รับการรับรองโดยสมาคมผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านประเทศสหรัฐอเมริกา และปริมาตร แปดจุดห้า ลูกบาศก์เมตร หมายถึงอะไร มาดูกันครับ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตร แปดจุดห้า ลูกบาศก์เมตร เท่ากับ แปดพันห้าร้อย ลิตร เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้น แปดพันห้าร้อย ลิตร เท่ากับน้ำดื่มขวดขนาด สอง ลิตร จำนวน สี่พันสองร้อยห้าสิบ ขวด หรืออาจกล่าวได้ว่าภายใน หนึ่ง นาที AtmosphereSKY สามารถกรองอากาศสะอาดได้เทียบเท่ากับขวดน้ำขนาด สอง ลิตร ถึง สี่พันสองร้อยห้าสิบ ขวด หรือขวดน้ำขนาด สอง ลิตร จำนวน เจ็ดสิบ ขวดภายใน หนึ่ง วินาที AtmosphereSKY เพื่ออากาศสะอาดและคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น